สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอเจอกันนะฮะทีเด็ดล้มบอลนะฮะจากเพจล้มบอลแล้วก็ Facebook ทางล้มบอลนะฮะวันนี้ก็ มาเจอเจอกันในคู่แรกนะฮะคลับบรูซปะทะฮอฟเฟนไฮม์นะฮะเรทราคาก็เปิดมาคลับบรูซต่อสองลูกนะฮะ ไปดูสถิติต่างๆกันเลยก็สถิตินะฮะห้านัดหลังสุดนะก็เป็นอย่างที่พวกเราเห็นนะ ห้านัดที่ผ่านมาก็ คลับบรูซนะฮะชนะมาไปเยือนนะฮะชนะห้าต่อสองนะฮะแล้วก็ไปเยือนนะฮะสามนัดหลังนะก็ไม่แพ้เลยเป็นชัยชนะ ซะสองเสมอซะหนึ่งนะฮะ ก่อนนี้เล่นในบ้านนะก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ไปจี้ที่สกอร์สูงจะดีดีกว่านะฮะเพราะ สถิติเขาบ่งบอกว่า ห้าหกนัดหลังสุดนี่ก็เป็นสกอร์สูงสมดเลยนะก็เรามาดูกันเลยนะก็คลับบรูซห้านัดนี่ก็ชนะซะสามนะฮะเสมอซะสองเป็นเกมเยือนนะเสมอ เกมเยือนก็เสมอไปสองนัดนะฮะเล่นในบ้านก็ชนะเทสตาม สามหนึ่ง เสมอโกเฮดเกิลฮะ ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะนี่นะฮะอย่างที่พวกเราได้เห็นกันนะก็คลับบรูซครับอันดับหนึ่ง หกสิบเจ็ดคะแนนนะฮะก็อ่าเดอะกราฟชาร์ปตามมาเป็นที่สองนะฮะหกสิบสี่คะแนนนะฮอฟเฟนไฮม์นะฮะก็อยู่อันดับที่สิบหกของตารางมียี่สิบเก้าคะแนนนะฮะก็ไม่น่ารอดนะฮะแต่ถ้าเพื่อความสบายใจของเพื่อนๆและนักลงทุนทุกท่านนะฮะก็วันนี้ อยู่สูงไหมฮะคงไม่มีปัญหาอะไรมากมายสำหรับสกอร์สูงนะ สำหรับวิเคราะห์นัดนี้ก็ไม่ต้องไปอยู่ฝั่งเจ้าบ้าน หรืออะไรจิ้มไปที่สกอร์สูงเลยฮะวันนี้เชื่อขนมกินได้สกอร์สูงครับ ก็ไปดูคู่ที่สองกันเลยที่เราจะวิเคราะห์กันก็เป็นบูคุมนะฮะปะทะอ่าฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟนะ ก็ ไปดูสถิติกันสักเล็กน้อยไปดูตารางคะแนนก่อนครับก็บูคุมเป็นอันดับสองนะมีสี่สิบแปดคะแนนฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟนะฮะก็มีสี่สิบคะแนนนะก็ มีโอกาสนะฟอร์ทูน่าก็ ยังเหลืออีกหลายนัดนะฮะที่จะขึ้นไปอยู่ในหัวตารางหรือไปเพลย์ออฟนั่นเองนะไปดูสถิติอ่าสถิติห้านัดหลังสุดนะฮะอ่าโบคุมนะ ชนะฟอร์ทูน่าดุฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟนะห้าต่อศูนย์นะฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟเล่นในบ้านชนะโบคุม หนึ่งศูนย์ นะฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟนะฮะเล่นในบ้านก็แพ้โบคุมไปสองประตูต่อหนึ่งก็ไปดูสถิติห้านัดหลังสุดนะฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟนะสองนัดหลังสุดนี่โห เสมอกับชนะเนิร์นแบกมาแล้วก็เสมอซานฮาเซนมานะ ก็มีโอกาสดีเหมือนกันนะที่จะขึ้นหัวตารางแต่วันนี้คาดคิดว่า โบคุมไม่น่าบุกแพ้นะ ในความคิดนะว่ามันต้องมีอะไรในกอไผ่เหมือนกันนะวันนี้ก็จี้ไปที่ บูคุมฮะทุ่มไปเลยวันนี้ก็ ถ้าชนะก็จะขึ้นหัวตารางด้วยนะ มีถ้าชนะก็จะขึ้นไปหัวตารางแทนฮัมบูร์กโดยทันทีนะก็น่ารักน่าลุ้นครับวันนี้ก็เชื่อเหลือเกิน บูคุมครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็เป็นคลับบูธครับสกอร์สูงนะสองคู่นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ